เดี๋ยวจะให้วันนี้เอาคาบู NPro มาให้ดูนะครับ คาบู NPro หน้าตาก็จะประมาณนี้ แต่ก็จะเป็นตัวปรับสีเหลืองนะที่เราคุ้นๆตากัน ก็มีแท้มีเทียมก็อยู่ตามท้องตลาดทั่วไป Shopee Lazada เยอะแยะไปหมดครับ วันนี้จะมาให้ดูส่วนประกอบข้างในของมันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เป็นแบบไหน ว่ามันควรปรับนมหนูอะไรยังไง บางส่วนเขาเรียกอะไรนะครับ เวลาไปซื้อร้านอะไรจะได้พูดถูกนะ ก็เราแกะตัวแรกคือฝานะครับ ฝามันก็จะมีสปริง แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า ลูกชักนะครับ นี่คือลูกชักคาบู ก็จะมีแผ่นปิดสายคันเร่งมาให้ อันนี้ผมเรียกแผ่นปิดสายคันเร่งนะ ที่อื่นเรียกไงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อุปกรณ์ที่เราจะมีก็คือ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับว่า ข้างในเนี่ยมันเป็นไง นี่คือแผ่นปิด เข็ม ลูกชักนะครับเขาเรียกเข็มลูกชัก นี่นะครับ มันก็จะมีหลายอย่างก็คือแบบมีทั้งปรับระดับได้ มีทั้งปรับไม่ได้ มีเป็นลูกชักทองเหลือง ลูกชักสแตนเลสก็มี แล้วแต่นะครับ อันเนี้ยจะเป็น ลูกชัก อันนี้จะเป็นลูกชักสแตนเลสเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ดูจากสีอ่ะ น่าจะเป็นการชุบมา ผิดถูกไงคอมเมนต์มานะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จะมี ส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เข็มตั้งรอบเดินเบา เข็มตั้งรอบเดินเบา ก็จะคลายมาอย่างนี้เลย มันก็จะมีสปริงหนึ่งตัว แล้วก็ตัว ปรับมือเนาะ นี้นะครับผม ส่วนก็คือ จะเป็นตัว ตั้งอากาศนะครับ ตัวตั้งสกรูอากาศ จะเป็นตัวนี้ ใส่ออกมา อันนี้เป็นคาบูเก่าที่ร้านนะครับ น่าจะตัวนี้มันเสียแล้ว ผมเลยเอาออกมาแกะให้ดูนะครับ ด้านในจะมี สปริงอยู่หนึ่งตัวนะครับ สปริงตัวตั้งจะมีอยู่หนึ่งตัว คาบูของ NPro เนี่ยมันคือของรถสองจังหวะนะครับ มันจะมีรูใส่ก็รูใส่ 2T น้ำมัน 2T น้ำมัน2จังหวะแหละ ครับ เป็นรูนี้ ส่วนใครจะมาใส่4จังหวะก็หาอะไรอุดนะ ใช้ลูกยางอุดนี้ก็ได้ นะครับผมง่ายดี ส่วนจุดนี้จะเป็นสำหรับ ใส่ ตัวยกโช้คนะครับ แข็งพอสมควรเลย นี่นะ ตัวนี้เป็นใส่ยกโช้ค ก็จะมีแหวนแล้วก็มีสปริงหนึ่งตัว ส่วนข้างในจะเป็นลูกโช้คนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกโชคนะ ตัวนี้จะเป็นลูกโชค ภายนอกก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็รูน้ำมันเข้า ปกตินะครับ เดี๋ยวจะไปแกะดูภายในกัน ใต้ตูดคาบูก็จะมีน็อต2ตัว แล้วก็เหลือตัวหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นสกรูที่ไว้คายน้ำมันทิ้งนะครับ สมมุติรถจอดนานอย่างเงี้ย สมมุติรถจอดนานงี้ใช่ไหม เนี่ย กลัวว่าจะมีน้ำเข้าใต้คาบูเงี้ย แล้วก็ คลายสกรูตัวนี้นะครับ เพื่อให้น้ำมันมันเดรนออกมา ให้น้ำมันมันไหลมาทางนี้ ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แกะยากมากนะ ผมไม่รู้ว่า คาบูลูกนี้ โอเคนะฮะ ยังดีที่มันออก ครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดนะ นี่นะครับ จะมีซีลอยู่1ตัวนะตรงนี้ ตรงนี้จะมีซีล1ตัว ในถ้าเป็นคาบูใช้ได้เนี่ย ถ้าซื้อชุดซ่อมมาเนี่ย ซีลตัวเนี้ย มันเขาจะมีมาให้นะ อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ ถ้าซื้อชุดซ่อมมาทำอ่ะ ตัวนี้ นะครับ โอเค ภายนอกก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรแล้ว เรามาแกะดูภายในกัน ถามว่าผมมองออกไหมระหว่างคาบูแท้คาบูเทียม เดี๋ยวนี้มันมองไม่ออกนะ มันก็มีออกมาหลากหลายรูปแบบนะ บางคนมองออกก็ ดีไป แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้แท้มันก็ค่อนข้างจะหายากแล้วแหละ นะครับ อันนี้คือภายในมันนะ นี่คือภายในนะครับ ส่วนอันนี้คือซีลถ้วยคาบูนะครับ ถ้าซื้อชุดซ่อมมันจะมีแถมมาให้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่ถ้าจะซื้อชุดซ่อมก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าใช้ไปนานเนี่ยมันจะแข็ง มันแข็งแล้วมันจะไม่ค่อยยืดนะครับ อันเนี้ยคือ มันยุบไปหมดแล้วนะครับ มันไม่ค่อยอยู่แล้ว ภายในถ้วยก็จะประมาณนี้ อันนี้ถ้วยนี้ใสๆเลย นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็คือลูกลอยนะครับ ตัวนี้คือเขาเรียกว่าลูกลอย อันนี้ก็คือ นมหนูน้ำมัน อันนี้นมหนูอากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู คู่ นี่ย้ำว่าเป็นคาบูที่เสียแล้วนะ เราถอดก็จะมีสลักตัวนี้มานะครับ แล้วก็จะมี ลูกลอย ตัวนี้ส่วนสำคัญเลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ในชุดซ่อมก็จะมีมาเหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่รถที่ น้ำมันรั่ว ออกจาก รูนี้นะครับ ที่น้ำมันมันล้นเนี่ยมันจะเข้ามาทางรูนี้ ถ้าน้ำมันล้นนะ มันจะเดินออกรูนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ตัวเนี้ยที่จะเสียซะส่วนมากนะครับ มันจะมีรอย ตรงนี้ มันจะมีรอยดำๆตรงนี้นะครับ คือเรียกว่าพื้นผิวไม่เสมอกัน มันจะอุดน้ำมันไม่อยู่นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูส่วนของ นมหนูน้ำมัน แยกส่วนนี้นะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่านมหนูน้ำมันนะครับ ตัวนี้ เรียกว่านมหนูน้ำมันนะครับ เป็นตัวประมาณนี้ ซื้อตามร้านอะไรได้นะครับ ตัวประมาณนี้ มันก็จะมีเบอร์บอกด้านข้างนะครับ อย่างตัวนี้เป็นเบอร์120นะครับ ตัวนี้เป็นนมหนูเบอร์120ส่วนใหญ่นมหนูพวกเนี้ยถ้าติดตามมาจากคาบูซื้อพวก Lazada Shopee พวกเนี้ย มันจะเบอร์150กว่านะครับ เราก็มาเลือกตามสเปครถที่เราใช้ได้ ส่วนอันนี้คือเสานมหนูน้ำมันนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าเสานมหนูน้ำมันนะ ไม่รู้ที่อื่นเลือกยังไง หน้าตาประมาณนี้ครับ เสานมหนู ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น ตัวประคองเข็มของ ลูกชักนะครับ จะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวประคองเข็มนะครับ ให้เข็มมันลงตรงกลางพอดี เวลาลูกชักขึ้นสุด แล้วก็น้ำมันจะฉีดฝอย ฉีดเป็นฝอยขึ้นตามร่องนะครับนี่น้ำมันจะฉีดเป็นฝอยขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัวจ่ายน้ำมันด้วย แล้วก็เป็นตัวบังคับเสาด้วย อันนี้ผมตามที่ผมเข้าใจนะ อันนี้หลักการตามที่ผมเข้าใจนะครับ ไม่มีผิดถูกอะไร เพื่อนๆคนไหนเข้าใจแบบไหนรบกวนคอมเมนต์มาหน่อยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น นมหนูอากาศนะครับ เรียกนมหนูอากาศ นมหนูอากาศก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับของคาร์โบ NPro ก็จะมีเบอร์บอกเช่นกัน ส่วนใครจะปรับไปใช้กับรถ CC เท่าไหร่ ก็เลือกตามเบอร์ที่ลอง เขาเรียกว่าต้องเอาไปลองจูนกับรถแต่ละคันนะครับ เพราะบางคันใช้เบอร์ไม่เท่ากัน ถึงทำรถมา step เดียวกันก็ใช้น้ำมันไม่เท่ากันนะครับ ก็จะประมาณนี้ของคาร์โบ NPro ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็เขาเรียกว่ายังไงอะคาบูตัวเนี้ย จะเรียกว่าใช้ได้กับแทบจะรถทุกซีซีเลย นะครับ อย่างที่ที่ร้านผมใช้ก็จะมีพวก150 200 250ก็จะใช้กันนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำการจูนให้ดูนะครับว่า ผมจะจูนแบบไหน เทคนิคของผมเป็นแบบไหน ซึ่งผมจะจูนให้ในรถสไตล์ที่ว่าขับใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ได้ซิ่ง ผมจะจูนให้เดินเบาปกติขับรอบต้นกลางปลายปกติ นะครับผม โอเคประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ